วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วฮะ กับเครื่องนี้ฮะ ในราคา หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณเสือฮะ แม่แล้วดังนั้นวันนี้ CPU ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ core แปด Thread Turbo เจ็ดสิบสี่จุดสาม การ์ดจอเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด วันนี้เป็นตัว อาร์ จี บี ครับ EPYC X อาร์ จี บี RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ RAM แปด กิก ต่อไปครับ เกมแรกเลยแล้วกันฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลา Hogwarts Legacy ครับ เป็น Full เอช ดี ครับ เปิด ดี แอล เอส Balance ครับ ปรับภาพที่ High ปุ๊บ เท่าไหร่ครับ อืม ก็เล่นได้ เก้าสิบ เฟรม เก้าสิบ เฟรม นี่คือการเปิด ดี แอล เอส ที่ Full เอช ดี ปรับ High ปิด Ray สำหรับ Hogwarts Legacy โอเคไหมนะครับ ต่อไป ไฟว์ เอ็ม ครับ Full เอช ดี เอฟ เอ็กซ์ เอ เป็น On เอ็กซ์ ทู Very High ทั้งหมดเลยนะ เนี่ย อยู่คนเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เฟรม ไฟว์ เอ็ม เมืองแฟม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อย โอ้โห อยู่คนเดียวก็โอเคนะ Full เอช ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมเนี่ย ก็ ก็มันก็โอเคนะ แรมกิน สี่จุดสี่ การ์ดจอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เฟรม นี่ที่เลเบลครับ เก้าสิบ โอ้โห คุณหมอครับ
ที่เวที
คุณหมอ
โอ้
คุณหมอครับ
ค่ะว่าไงคะ
เขาน่าจะใช้น้ำเกลือครับ ให้น้ำเกลือ
จิเขาร้อนหมด
แค่นี้ก็จบแล้วหรือเปล่าคุณเสือครับแหม นี่คือ Marvel Spider-Man เป็น Full เอช ดี ครับ เปิด ดี แอล เอส Balance ครับ กราฟิกตรงนี้เป็นแค่ High นะ เปิด Ray Tracing เป็น High อ่ะ นี่แหละ อ่ะ เนี่ย Spider-Man เนี่ย อ่ะ Miles Morales เนี่ย ยืนได้ เจ็ดสิบสาม เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ เฟรม คุณปิด Ray ครับ ปิดแล้วนะ ปิดปุ๊บ frame rate พุ่งขึ้นอีกมาอีก สี่สิบ เฟรม นี่การปิด Ray Tracing อ่านี่ยกตัวอย่างง่ายๆ นี่แค่ปิด Ray นะ Resident Evil สี่ Full เอช ดี ครับ คือเป็น High บวก Low อันนี้ เอฟ เอส อาร์ เป็น Balance โอเคไหม ถ้าเราเปิด เอฟ เอส อาร์ ช่วย frame rate เพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้นครับ ประมาณ ยี่สิบ เฟรม โอ้โห สามสิบ เฟรมครับ นี่ผมเปิด เอฟ เอส อาร์ แล้วนะ ประมาณ แปดสิบ เฟรม ถ้าเปิด เอฟ เอส อาร์ ครับ อ่ะ ต่อไป Red Dead Redemption สอง ครับ เป็น Full เอช ดี Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ดี แอล เอส เอส เป็น Balance เก้าสิบ เฟรม เบื้องต้นยืนอยู่เฉยๆนี่แหละ แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเจ็ด เฟรม เก้าสิบสี่ เฟรมอุ้ยนี่มันมีปืนเสือ มีปืน มันมีปืน กูแทงก่อน เก้าสิบ เก้าสิบ เฟรม มันมีปืน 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 มันมีปืนนี่ปิดเลยนะ ปิด ดี แอล เอส นะ บัมบัมไปเลย หกสิบสี่ เฟรม ทั้งม้าทั้งคนก็ไปหมดแล้วทีเนี้ย เอาแล้ว เอา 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 แม่ อันนี้อ่ะ นี่คือพลังดิบ อ่ะ ต่อไป God of War ได้แค่ High เป็น Full เอช ดี เปิด ดี แอล เอส Balance ได้เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบ เฟรม อ่ะ บางคนบอกโหสูงนะ เก้าสิบ เฟรม โอเค นี่คือ God of War Full ที่แบบ High CPU สูงจริง แต่ว่ายังพอไหวอยู่ เอาต่อไปฮะ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ Full เอช ดี ครับ Texture เป็น Medium ดี แอล เอส เอส เป็น Balance ที่เหลือเป็นกลาง อ่ะ เปิด Ray ด้วยว่ะ แม่คุณเสืออ่ะพอได้ครับแม่ พอได้ ปรับกลางครับสำหรับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ แปดสิบหก เฟรมครับ เห็นไหมอันนี้คือ Valorant ครับ Full เอช ดี ครับ ปรับสุดครับ อ่ะ ปรับสุด Full เอช ดี สามร้อย เออ สูงดีว่ะ สามร้อยกว่าเฟรม พับ จี ครับ PlayerUnknown's Battlegrounds ฮะ Full เอช ดี ครับ ทุกอย่าง Very Low Texture กับ Very Set เป็น Ultra ครับ มันขึ้นอยู่ว่าเราเราใช้อะไรมากกว่า เนี่ยประมาณ ร้อยเก้า ร้อยหกสิบ ร้อยสี่สิบแปด ร้อยห้าสิบ เฟรมสำหรับสเปคเอ่อสำหรับ พับ จี แล้ว หมื่นแปดพัน ตอบโจทย์ของมันแล้ว มันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดแล้ว ในตามงบประมาณของมันนะ ผมใช้คำนี้ดีกว่า แรงไม่แรงอยู่ที่คนตัดสินใจครับ นี่คือ Warzone สองจุดศูนย์ Full เอช ดี Ultra ดี อาร์ เอส Balance โอเคปึ๊บขึ้นมาเห็นปะแปดสิบ เฟรม เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบแปด เฟรม ตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูครับ แปดสิบ เฟรม ถ้าเปิด ดี อาร์ เอส Balance เก้าสิบ เฟรมแล้วเห็นปะรอจังหวะมันนิดนึง เก้าสิบ เฟรม ร้อย เฟรม ก็จบ นั่นเอง เห็นไหมนี่คือ Warzone สองจุดศูนย์ CPU ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo เจ็ดสิบสี่จุดสาม ตัว Motherboard จะเป็น ASRock เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส เอ็ม ทู Chipset เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ แล้วของ ASRock นะครับ RAM จะเป็น Kingston Fury เหมือนเดิม สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ ตัว Storage จะเป็น Lexar เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก Read Speed สามพันห้าร้อย เมกการ์ดจอเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด วันนี้เป็นตัว อาร์ จี บี ครับ Epic X อาร์ จี บี RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ RAM แปด กิก ร้อยยี่สิบแปด บิต Power Supply ครับ จะเป็น Aerocool United Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ครับ แล้วตัวนี้เป็นเคส iHAVECPU ตัวนี้จะเป็นโลโก้ iHAVE ตรงนี้จะเป็นโลโก้ปั๊มนูเนียเป็นโลโก้ต่อไป CPU Z ครับง่ายๆครับ อันนี้คือ ไอ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอฟ ครับ Cache รวมกันมี สิบเจ็ด เมก สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม Mainboard ครับ เป็น ASRock เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส ครับ slash M ทู สอง เล็บ สองจุดศูนย์ ครับ Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ เอส พี ดี Kingston Chip Nanya bus สามพันสองร้อย ตรงรุ่นนะครับ กราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ แปด นาโนเมตร เอ วัน ท่าน เอ วัน แล้วก็ ที ดี พี แค่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ครับ CUDA Core สองห้าหกศูนย์ RAM จี ดี อาร์ หก RAM แปด กิก สองร้อยยี่สิบสี่ กิกะไบต์ per sec bus width หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี่แหละ ผล test ของเครื่องนี้ไอ้อย่างเครื่องนี้ หมื่นแปดพัน เนี่ย เล่นได้แบบเนี้ย อะไรอีกอ่ะ ก็ happy แล้วไม่ใช่เหรอ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ